สวัสดีครับ กระผม นายวรวิทย์ โนนพยอมนะครับ เลขที่ 21 นักศึกษา ป.บัณฑิตรุ่นที่ 7 วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียนะครับ วันนี้กระผมจะมานำเสนอคลิปวิดีโอเกี่ยวกับพัฒนาการของเด็กวัยทารก และวัยเด็กตอนต้นนะครับ หรือปฐมวัยนะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยครับ
วัยทารก วัยทารกอยู่ในช่วงอายุแรกเกิด ถึงอายุประมาณ 3 ปี เด็กในวัยนี้จะมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย โดยจะมีสัดส่วนของศีรษะต่อลำตัวเป็น 1:4 และทักษะการเคลื่อนไหวเป็นไปอย่างรวดเร็ว เมื่อเด็กยกศีรษะได้แล้ว จึงยกหน้าอก ยกลำตัว คว่ำ คลาน นั่ง ยืน เดิน วัยนี้ต้องการความช่วยเหลือในทุกๆ ด้าน เมื่ออายุ 2 ปี มักจะชอบพูดคำว่า ไม่ เพื่อเป็นการปฏิเสธ สื่อภาษาด้วยคำสั้นๆ ไม่เป็นประโยค มักจะพูดเป็นคำโดด เช่น หิวน้ำ จะพูดว่าน้ำ เป็นต้น เริ่มมีการเลียนแบบการกระทำของพ่อและแม่ เลียนแบบสำเนียงการพูด เด็กระยะนี้จะมีการเคลื่อนไหวอยู่ไม่นิ่งเพื่อเรียนรู้สิ่งต่างๆ รอบตัว วัยเด็กตอนต้น หรือปฐมวัย วัยเด็กตอนต้นอยู่ในช่วงอายุ 3-6 ปี ในวัยนี้จะมีส่วนสูงและน้ำหนักเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่จะขยายออกทางส่วนสูงมากกว่าด้านข้าง กล้ามเนื้อและกระดูกจะเริ่มแข็งแรงขึ้น แต่กล้ามเนื้อที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวยังเจริญไม่เต็มที่ การประสานงานของอวัยวะต่างๆ ยังไม่ดีพอ ในวัยนี้สามารถใช้ภาษาได้ชัดเจนมากขึ้น พูดได้หลายคำติดกัน และสื่อความหมายได้เข้าใจยิ่งขึ้น เด็กวัยนี้มักยึดตัวเองเป็นศูนย์กลาง ชอบเล่นคนเดียว พูดกับตัวเอง เรียกร้องความสนใจ เมื่อเด็กเริ่มเข้าโรงเรียนอนุบาลจะรู้จักเข้าสังคม นั่นคือ การเล่นกับเพื่อนๆ กลุ่มเด็กเล็กๆ 2-3 คน โดยจะเล่นรวมกันทั้งสองเพศอย่างสนุกสนาน เด็กวัยนี้มีจินตนาการกว้างขวาง แต่ความคิดยังไม่เป็นเหตุเป็นผลมากนัก
สำหรับวันนี้นะครับ กระผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ